สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินใจกลางเมืองนะคะ ย่านฝั่งธนบุรีค่ะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ สองร้อยยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดถนนเมนกว้าง ยี่สิบสาม เมตร ความลึกประมาณ สามสิบเก้า เมตรนะคะ เป็นที่ดินโฉนดปลอดภาระค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ราคาตารางวาละ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ด้านหน้ามีโรงเรือนนะคะ จะยกให้ฟรี ถ้าไม่เอาจะรื้อออกให้นะคะ สองร้อยยี่สิบสาม ตารางวาค่ะทุกท่านติดทางสาธารณประโยชน์สองด้านเลยนะคะ ที่ดินใจกลางเมืองย่านฝั่งธนบุรี ไปสีลม เจ็ด กิโลเมตร ไปรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ สาม กิโลเมตรนะคะ ถนนหน้ากำลังสร้างแนวรถไฟฟ้าค่ะ ห่างจากจุดขึ้นลงบางปะแก้ว เก้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลพระรามสอง หก กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลพระรามสาม เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโลตัสเอ็กเพรส เก้าร้อย เมตร โรงพยาบาลบางกอกเก้า อินเตอร์ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ตลาดใกล้บ้านตลาดงัดนาคนิมิตร หกร้อย เมตร
เดินทางไปสำนักงานเขต สามจุดห้า กิโลเมตร
ขึ้นทางด่วน สามจุดห้า กิโลเมตรนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของที่ดินโดยตรงค่ะ ได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ มีสามเบอร์เลยค่ะ ทุกท่านเลือกโทรได้เลยนะคะ พื้นที่ สองร้อยยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ ตารางวาละ แปดหมื่นห้าพัน บาท เจ้าของขายเองปลอดภาระนะคะ สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ